สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้ 7 ตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัคร หรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ แม้ว่าทักษะวิญญาณเหล่านี้จะไม่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ แต่พลังของพวกมันก็มีความสำคัญเมื่อรวมกัน เมื่อยังคงค่อนข้างคุกคาม เมื่อมีผู้คนจำนวนมากที่จะโจมตีพวกเขา ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เย่กูยี่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกำหนดมาตรการป้องกันบางอย่าง การโจมตีระยะไกลโดยรอบทั้งหมด สะท้อนกลับทันทีที่พวกเขาสัมผัสกับแสงสีทองของเธอ เมื่อแสงสีทองหมดไป การโจมตีที่เหลือทั้งหมดจะถูกเบี่ยงเบน หรือถูกขัดขวางโดยพลังเพียงหยดสุดท้าย ภายในเกาะสีทอง แม้แต่เสาขนาดยักษ์สองต้นที่ปล่อยโดยราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ด้านข้างก็ยังถูกกีดขวาง โดยเกาะสีทองก่อนที่จะตกลงบนกำแพงโล่ของซูชานชิทันใดนั้น ได้ยินเสียงดังลั่นขณะที่กำแพงโล่สั่นสะเทือนอย่างแรงซูชานชิเปล่งเสียงฮึดฮัดแต่ในที่สุดเขาก็สามารถปิดกั้นเสาขนาดยักษ์ได้ ดูเหมือนว่าทั้งกลุ่มสามารถระงับการโจมตีรวมครั้งแรกจากคู่ต่อสู้ของพวกเขา ด้วยพลังป้องกันโดยรวมของซูชานชิและเย่กูยี่ ในทางกลับกันเย่กูยี่เพิ่งเริ่มต้น ในตอนนี้เกราะที่เธอได้ปลดปล่อยออกมา คือทักษะวิญญาณของเธอเอง รูปแบบทักษะวิญญาณแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นร่างกายของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีทองอาราม เมื่อแสงสีทองเข้มขึ้น เธอดูราวกับว่าเธอถูกสร้างจากทองคำบริสุทธิ์ ในเวลาเดียวกัน ปีกด้านหลังของเธอก็มีสีเดียวกัน นี่เป็นทักษะวิญญาณที่ 7 ของเธอกายแท้ของทูตสวรรค์ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทูตสวรรค์เพิ่งจะลงมาจากแดนเทพ รัศมีศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังของเธอ ถูกปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมรอบตัวเธอ และคู่ต่อสู้ของเธอก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลจากรัศมีของเธอในทันที หลังจากนั้น วงแหวนวิญญาณวงที่ 8 ของเธอก็สว่างขึ้น ร่างสีทองหลุดออกมาจากร่างของเธอในทันที และในวินาทีต่อมาก็ปรากฏอยู่ด้านหลังพรหมยุทธ์สิงโตป่า หลังจากถูกขัดจังหวะโดยทักษะวิญญาณของเย่กูยี่ พรหมยุทธ์สิงโตป่าพยายามที่จะปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่ 7 ของเขา กายแท้วิญญาณยุทธของเขาแต่ทว่า เขาพบว่าตัวเองขยับไม่ได้ในนาทีที่ทูตสวรรค์สีทองปรากฏขึ้นข้างหลังเขา พรหมยุทธ์สิงโตป่ารู้สึกราวกับว่า จิตวิญญาณทั้งหมดของเขาถูกขังอยู่ในตำแหน่งในทันที เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อต้านพลังลึกลับนั้น แต่ทว่าเขาไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้หลังจากนั้น รูปภาพสีทองก็หลอมรวมเข้ากับร่างของพรหมยุทธ์สิงโตป่าโดยตรง ทันใดนั้นร่างของพรหมยุทธ์สิงโตป่าก็เปลี่ยนเป็นสีทอง ขณะที่เขาหายใจเข้าและออกเส้นสีทองของอากาศก็ถูกปล่อยออกมาจากจมูกและปากของเขา ทุกคนที่ยืนอยู่ข้างพรหมยุทธ์สิงโตป่าต่างตกใจกับภาพที่น่ากลัวนี้ ในเวลานี้แสงดาบสีดำด้านส่องประกายไปทั่วฝูงชน ดูเหมือนว่าพื้นที่โดยรอบจะถูกแช่แข็งในขณะนั้น หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องจากวิญญาณพรหมยุทธ์เมื่อพวกเขาหันกลับมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ก็เห็นว่าร่างของวิญญาณพรหมยุทธ์คนนั้นถูกผ่าเป็นสองท่อน ในสนามรบ ผู้คลั่งไคล้ดาบด้วยเจตนาดาบที่น่าสะพรึงกลัวของเขา เป็นคนที่มีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอ จีเจียเฉินเจาะเลือดครั้งแรกเมื่อเขาปล่อยพลังการต่อสู้ที่ระเบิดออกมา แม้ว่าเฉียคุยและเฉียเหลิงจะถอยหนีจากพวกเขา พวกเขาอดไม่ได้ที่จะต้องตกใจกับการที่เพื่อนของซูชานชิสามารถฆ่าวิญญาจารย์ของพวกเขาได้ แม้ว่าจะถูกห้อมล้อมด้วยวิญญาจารย์ที่ทรงพลังมากมาย ในขณะนั้นพวกเขาเข้าใจอย่างแท้จริงว่า การสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์หมายความว่าอย่างไร ท้ายที่สุดพวกเขาได้เรียนรู้จากการสืบว่าซูชานชิเป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ในยุคนี้ หลังจากประสบความสำเร็จในการสังหารใครสักคน ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เจียเฉินก็ฟันดาบพิพากษาออกไปด้านนอกอีกครั้ง แม้ว่าคราวนี้เขาจะไม่สามารถฆ่าใครได้ แต่เขาก็สามารถบังคับคนจำนวนมากให้ถอยหลังได้ ขณะที่การต่อสู้อันดุเดือดเริ่มคลี่คลาย พรหมยุทธ์สิงโตป่าก็ปล่อยเสียงคำรามดังรั่น ทันใดนั้น ร่างกายของเขาก็ปล่อยแสงสีทองออกมา ราวกับว่าจิตวิญญาณของเขาถูกถอดออกจากร่างของเขาแล้ว รูม่านตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างสมบูรณ์ เมื่อร่างกายของเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พลังวิญญาณประเภทไฟจำนวนมหาศาลพุ่งออกมาจากรูขุมขนของเขา ก่อนที่เลือดจะเริ่มไหลออกมาจากทุกที่ ราชทินนามพรหมยุทธ์ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้หลังจากการถูกโจมตีด้วยทักษะวิญญาณนี้ นี่มันจินตนาการไม่ได้ วิญญาจารย์ทุกคนตกตะลึงหลังจากได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรหมยุทธ์สิงโตป่า พวกเขาบอกได้เพียงว่าเป็นผลมาจากทักษะวิญญาณที่ 8 ของเย่กูยี่ ทักษะทูตสวรรค์แห่งความตาย หลังจากที่พรหมยุทธ์สิงโตป่าปลดปล่อยพลังสีทองทั้งหมดออกจากร่างกายของเขาแล้ว เขาก็เริ่มเผาไหม้ในแสงสีทองซึ่งได้เปลี่ยนเป็นลำแสงขนาดมหึมา ลำแสงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในขณะที่พรหมยุทธ์สิงโตป่ากรีดร้องด้วยแสงที่ลุกโชติช่วง ต่อให้พยายามแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถหนีจากแสงได้ เย่กูยี่ปล่อยคลื่นแห่งการก่อตัวจิตวิญญาณแสงศักดิ์สิทธิ์อีกคลื่นหนึ่งเพื่อลบล้างการโจมตีจำนวนมากที่พวกเขาเปิดตัว หลังจากนั้นเย่กูยี่ก็ปล่อยแสงสีทองระเบิดออกมาอีกครั้ง ปีกสีทองคู่สยายปีกทีละข้างบนกายแท้วิญญาณยุทธของเธอ ขณะที่วงแหวนวิญญาณที่9ของเธอสว่างขึ้น ในเวลานี้เฉียเหลิงและเฉียคุยเริ่มหวาดกลัวอย่างแท้จริง เธอช่างน่ากลัวเหลือเกิน ทำไมเธอถึงมีพลังมากมายในเมื่อเธอดูเหมือนอายุเพียง20กว่าปี เธอใช้ความสามารถแบบไหน ทักษะวิญญาณที่8ของเธอ เพียงพอที่จะทำลายราชทินานามพรหมยุทธ์แล้ว จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเธอปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่9ของเธอ ปีก6ปีกของเย่กูยี่เพิ่มเป็น2เท่าทันที เมื่อเพิ่มจากเดิม6ปีกเป็น12ปีก รัศมีของเธอยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงระดับพลังที่น่ากลัว แม้ว่าเธอจะปลดปล่อยทักษะวิญญาณแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์แบบเดียวกัน แต่วิญญาจารย์ที่มีวงแหวนวิญญาณ7หรือ8วง ก็ไม่สามารถทำลายเกาะแสงของเธอ ด้วยการโจมตีแบบรวมกลุ่มได้อีกต่อไป ความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวของเธอ ได้เกินกว่าที่เหล่าวิญญาจารย์แห่งจักรวรรดิโต้หลิง จะจินตนาการได้แล้ว ตามจริงแล้วเฉียคุยและเฉียเหลิง ได้ทำการศึกษาอย่างเหมาะสมเกี่ยวกับชูชานชิและเพื่อนร่วมทีมของเขาก่อนที่พวกเขาจะเริ่มดำเนินการ พวกเขาเชื่อว่าพวกเขามีความเข้าใจที่ดีในความสามารถของพวกเขา แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่ากลุ่มคนที่มีอายุน้อยกว่ากลุ่มนี้ ซึ่งคนที่มีอายุมากที่สุดอายุไม่เกิน30ปี จะมีอำนาจมากขนาดนี้ พวกเขาตกใจเป็นพิเศษกับเย่กูยี่ เพราะพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มอันที่จริง พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอคือราชทินานามพรหมยุทธ์ เธอคือราชทินานามพรหมยุทธ์อายุน้อยที่มีพลังมาก ตอนนี้เย่กูยี่มีปีก12ปีกหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าตอนนี้เธอเป็นทูตสวรรค์ เธอไม่ตายอีกต่อไป และพัฒนาพลังเหมือนพระเจ้า ดังนั้น ทักษะวิญญาณที่9ของเย่กูยี่จึงถูกเรียกว่า การสืบเชื้อสายทูตสวรรค์ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามทูตสวรรค์ แสงสีทองจำนวนมหาศาลถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเธอ เธอทำได้เพียงปลดปล่อยและรักษาทักษะวิญญาณนี้เป็นเวลา10วินาที แต่ทว่าเธอสามารถใช้พลังที่เกือบจะสามารถแข่งขันกับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ในช่วง10วินาทีนั้น เมื่อในที่สุดเธอเป็นอัครพรหมยุทธ์ระยะเวลาจะขยายเป็น30วินาที แม้ว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้มากมายใน10วินาที แต่ก็เพียงพอแล้วที่จะสังหารผู้คนจำนวนมากได้อย่างแน่นอน เมื่อดาบศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นในมือของทูตสวรรค์เย่กูยี่ ก็ฟันดาบไปข้างหน้าพร้อมกับแสงศักดิ์สิทธิ์ที่สาดส่องเข้ามารอบตัวเธอ ทั้งสองราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ด้านข้างที่กำลังควงเสาของพวกเขาได้รับความเสียหายมากที่สุดจากแสงศักดิ์สิทธิ์พวกเขาทำได้เพียงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อใช้กายแท้วิญญาณยุทธเพื่อตอบแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องมายังพวกเขาโดยการล้อมรวมเข้ากับเสายาวของพวกเขา พวกเขาต่อสู้ด้วยชีวิตเพื่อตอบโต้ความสามารถของดาบศักดิ์สิทธิ์เมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์สิ้นสุดลงเสายาวเพียงครึ่งเดียวยังคงไม่บุบสลายอีกครึ่งหนึ่งถูกทำลายโดยแสงศักดิ์สิทธิ์อันที่จริงมีวิญญาจารย์มากกว่า6คนที่ถูกทำให้บริสุทธิ์โดยแสงศักดิ์สิทธิ์ราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ด้านหลังของพวกเขาก็ถูกกระแทกด้วยแสงอันทรงพลังจากดาบศักดิ์สิทธิ์พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าการโจมตีด้วยพลังระเบิดของคนคนเดียวจะทรงพลังได้ขนาดนี้ วิ่งเดี๋ยวนี้ซูชานชิอุทานหลังจากนั้นแสงสีทองก็ส่องประกายและเขาก็เปลี่ยนตำแหน่งเมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาก็ยืนอยู่ข้างเฉียคุยในทางกลับกันเฉียเหลิงถูกย้ายไปที่ซูชานชิอยู่เจียงหนานหนานกำลังรอเฉียเหลิงอยู่แล้วเธอล็อกเฉียเหลิงทันทีก่อนที่จะทุบเขาลงไปที่พื้น ซูชานชิใช้โล่เฉียนอู่ชนกับเฉียคุยอย่างแรงแม้ว่าเฉียคุยจะสามารถรวบรวมพลังวิญญาณของเขาได้ทันเวลาแต่เขาก็ยังถูกกระแทกออกไปด้านนอกร่างกายของเขาอยู่ในสภาพมึนงงหลังจากได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวใต้พิภพลึกลับ ซูชานชิปล่อยเสียงคำรามออกมาในขณะที่เขาปลดปล่อยพลังของเต่าสีทองของเขา เขากระแทกโล่เฉียนอู่ในมือของเขาลงไปที่พื้นในขณะที่ระลอกคลื่นสีดำขนาดใหญ่แผ่ออกไปด้านนอกภายในเขตแดนของเฉียนอูวิญญาจารย์ที่เหลืออยู่ในทันทีพบว่าตัวเองสะดุดบนพื้นสั่นสะเทือนอย่างรวดเร็วภายในเขตแดนของเฉียนอูอีกครั้งที่ดาบพิพากษาในมือของจีเจียเฉินฉายแสงสีขาวดำในขณะที่วิญญาจารย์อีก3คนตกเป็นเหยื่อของการฟันดาบของเขาต่อจากนั้นเขาก็นำทางในขณะที่เขาเริ่มพุ่งออกไปด้านนอกงูหลามขนาดมหึมาแยกตัวออกจากร่างกายของเจียงหนานหนานขณะที่ห่อหุ้มเฉียเหลิงหลังจากนั้นเธอจับเฉียเหลิงเป็นตัวประกันและยกเขาขึ้นบังคับให้วิญญาจารย์คนอื่นๆต้องถอยกลับหลังจากนั้นเธอก็เริ่มพุ่งออกจากด้านหลังในขณะเดียวกันวงแหวนวิญญาณวงที่8ของหนานชิวชิวก็สว่างขึ้นเธอจ้องมองอย่างเย็นชาราวกับภาพขนาดมหึมาของมังกรแดงทับทิมที่ก่อตัวขึ้นด้านหลังของเธอมังกรแดงเปิดปากและปล่อยลูกบอลสีชมพูหลายลูกออกมาซึ่งระเบิดในอากาศทีละลูกเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครสามารถตามพวกเขาได้ ทักษะวิญญาณที่8ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ทำลายล้างมังกรแดงทักษะพายุทำลายล้างพลังแห่งการทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวได้ปิดกั้นทักษะวิญญาณทั้งหมดที่ถูกโจมตีใส่พวกเขาจากด้านหลัง มหาปราชญ์วิญญาณคนหนึ่งที่วิ่งตรงเข้ามาหาพวกเขา ตรงไปที่ทักษะพายุทำลายล้าง และหายตัวไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย เฉียหลิงชุนไม่ได้โง่ เธอรู้ว่าโอกาสดังกล่าวเกิดขึ้นได้ยาก ขณะที่เธอวิ่งออกไปตามหลังจีเจียเฉิน อีกครั้งที่เย่กูยี่กวาดดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเธอในแนวนอน ขณะที่รูปแบบแสงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กระจายไปทั่วสภาพแวดล้อมของเธออีกครั้ง แม้ว่าทูตสวรรค์จะสิ้นสุดลง แต่การก่อตัวของจิตวิญญาณแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดท้ายของเย่กูยี่ ก็เพียงพอแล้วที่จะส่งราชทินานามพรหมยุทธ์ที่เหลือ และวิญญาจารย์กระเด็นหลังจากที่ขยายไปสู่สภาพแวดล้อม หนานชิวชิวปรากฏตัวขึ้นทันทีที่ใต้เย่กูยี่ ขณะที่เย่กูยี่ตกลงมาจากฟากฟ้า ปีกทั้ง 12 ปีกที่อยู่เบื้องหลังของเธอได้หายไป เมื่อเธอทิ้งตัวลงบนหลังของหนานชิวชิวตอนนี้ใบหน้าของเธอซีดอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ทว่าเธอเพิ่งกลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ไม่นานมานี้ และพลังของเธอก็ยังไม่เสถียรเต็มที่ยิ่งไปกว่านั้น ทูตสวรรค์ยังเป็นทักษะวิญญาณที่ใช้พลังวิญญาณอย่างมากดังนั้น เธอคงจะใช้พลังวิญญาณจำนวนมาก เพื่อสนับสนุนการโจมตีอันทรงพลังของเธอ หลังจากปลดปล่อยทักษะวิญญาณนั้น เธอก็หมดพลังในระยะสั้นอย่างแน่นอน แต่ทว่าเธอสามารถเคลียร์เส้นทางสำหรับทุกคน ด้วยพลังระเบิดที่เธอแสดงออกมา หลังจากที่หนานชิวชิวปรับตำแหน่งของเย่กูยี่บนหลังของเธอแล้ว ร่างสีดำก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเธอ ร่างนั้นกวัดแกว่งกิจสีม่วงเข้ม ขณะที่เขาพยายามจะแทงกิจเข้าไปในหลังของเย่กูยี่ ถึงตอนนี้ผู้ต่อสู้ของพวกเขาได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่า เย่กูยี่ผู้ครอบครองวิญญาณยุทธการต่อสู้ทูตสวรรค์ลึกลับ เป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นเพราะเธอเท่านั้นที่พวกเขาไม่สามารถได้เปรียบเหนือซูชานทิและสหายของเขา ดังนั้นนักฆ่าจึงตัดสินใจกำจัดเธอก่อน อันที่จริง นักฆ่าผู้ซึ่งเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ได้ซ่อนตัวมาเป็นเวลานานตอนนี้ หลังจากที่เห็นว่ามีโอกาสได้แสดงตัวอย่างไร ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจ แต่ทว่าเมื่อเขากำลังจะแทงเย่กูยี่ได้สำเร็จจู่ๆก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นระหว่างเขากับเย่กูยี่ ร่างนี้ปล่อยแสงสีทองอันทรงพลังที่ขวางกั้นเขาไว้ คนที่ได้ช่วยเย่กูยี่ปิดกั้นกิจนั้น ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจียงนานนาน เธอใช้ทักษะวิญญาณที่สี่ของเธอ ทักษะกายสุวรรณไร้พ่าย ขณะที่ราชทินานามพรหมยุทธ์ตกตะลึงชั่วขณะมือสีชมพูขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้น ต่อหน้าเขา มันคือหัตถ์แห่งการทำลายล้างหนานชิวชิวโกรธแค้นกับสิ่งที่นักฆ่าพยายามจะทำและโจมตีเขาทันที หลังจากนั้นงูหลามกระดูกนุ่มของเจียงหนานหนานก็ถูกปล่อยออกมาในทิศทางของเขาทันที ถัดจากหัตถ์แห่งการทำลายล้าง งูหลามสามารถใช้ทักษะวิญญาณทั้งหมดของเจียงหนานหนาน นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันมีพลังอย่างมาก จิตวิญญาณของเจียงหนานหนานนั้นใช้ได้จริงมากที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมด งูหลามกระดูกกวาดร่างยักษ์ของมันไปด้านข้าง เพื่อบังคับให้นักฆ่ากลับมาแม้ว่าหัตถ์แห่งการทำลายล้างจะถูกทำให้เป็นกลาง แต่ก็ได้ซื้อเวลาอันมีค่าสำหรับทีม ถึงยังไง พระราชวังก็อยู่ภายในเมืองโต้หลิง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิโต้หลิง แม้ว่าพวกเขาจะใช้เครื่องมือวิญญาณเพื่อปกปิดการต่อสู้ที่ระเบิดซึ่งเกิดขึ้นภายในวัง พวกเขาก็ยังมีโอกาสรอดได้ เมื่อพวกเขาหนีจากที่ที่พวกเขาอยู่ ตราบใดที่พวกเขาสามารถเตือนกองทหารที่ประจำการอยู่รอบวังได้ พวกเขาไม่ต้องกลัวศัตรูเหล่านี้ ซูชานชีกระแทกโล่ของเขาอย่างโกรธจัดไปที่กำแพง ในขณะที่เขากระแทกกำแพงขนาดใหญ่ของวังที่สร้างขึ้นใหม่ ซูชานชิไม่เคยต้องการปล่อยให้เฉียคุยไป ด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาเฉียคุยไม่มีอะไรในสายตาของเขา มหาปราชญ์วิญญาณปกติไม่มีโอกาสที่จะต่อต้านวิญญาณพรหมยุทธ์ที่ได้รับการฝึกฝนโดยโรงเรียนซือไดเคอร์ ยิ่งไปกว่านั้นซูชานชิเกือบจะบรรลุตำแหน่งของราชทินานามพรหมยุทธ์แล้ว และมีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงถูกเรียกว่าการป้องกันนิรันดร์ ซูชานชิยกมือใหญ่ของเขาก่อนที่จะกวาดไปที่เฉียคุย นี่คือความสามารถที่กลายพันธุ์ของการสลับที่เฉียนอู ขณะที่เต่าสีทองที่อยู่ข้างหลังเขาฉายแสงสีทอง มือสีทองขนาดมหึมาก็ปรากฏบนร่างของเฉียคุย ก่อนที่จะเหวี่ยงเขาถอยหลังด้วยท่าทางที่รุนแรง แต่ทว่าในเวลานี้ร่างกายของเฉียคุยและเฉียเหลิงก็ปล่อยแสงที่คล้ายคลึงกัน ลำแสงสีเงินสองเส้นแวบวาบเมื่อทั้งสองหายวับไปพร้อมกัน การเคลื่อนที่ในพริบตางั้นเหรอ เมื่อไหร่ที่พวกเขาได้รับทักษะวิญญาณแบบนี้ ไม่ นั่นเป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนจะไม่ใช่ทักษะวิญญาณ ดูเหมือนพลังของเครื่องมือวิญญาณ ซูชานชีตกใจกับสิ่งที่เขาเพิ่งเห็น แต่ทว่าเขารู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต้องกังวลกับมัน เขาเชื่อว่าเขาควรจะรีบออกไปก่อนขณะที่เขายกโล่เฉียนอูไว้ในมือ เขาพยายามจะวิ่งออกจากห้องโถง ตราบใดที่เขาสามารถออกจากบริเวณนี้ได้ มีโอกาสที่เขาจะสามารถขอความช่วยเหลือจากกองทัพได้ แต่ทว่าเมื่อเขาก้าวไปข้างหน้า เขาก็ถูกโยนกลับเข้าไปในห้องโถงในทันที ได้ยินเสียงฮัมเบาๆขณะที่แสงสีส้มสว่างไสวในห้องโถง วิศวกรวิญญาณระดับ 9 มีวิศวกรวิญญาณระดับ 9 อยู่ข้างนอก ซูชานชิคำรามอย่างโกรธจัดในเวลานี้ สหายคนอื่นๆของเขาที่นำโดยจีเจียเฉินได้มาอยู่เคียงข้างเขา พวกเขามาถึงทันเวลาเพื่อดูเขาถูกกระแทกกลับ หลังจากได้ยินซูชานชิพูดถึงวิศวกรวิญญาณระดับ 9 ทุกคนก็มีใบหน้าที่ดูน่ากลัว หากพวกเขากำลังต่อสู้แบบตัวต่อตัวซูชานชิจะไม่ต้องกลัววิศวกรวิญญาณระดับ 9 ท้ายที่สุด เขาจะสามารถทนต่อการโจมตีของวิศวกรวิญญาณ ด้วยความสามารถในการป้องกันอันทรงพลังของเขาได้อย่างแน่นอน แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้ในทางกลับกัน เขาอาจจะสามารถโค่นวิศวกรวิญญาณระดับ 9 ได้หากมีโอกาส แต่ทว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้พวกเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ท้ายที่สุดมีวิญญาจารย์มากมายที่ต่อต้านพวกเขา แม้ว่าพรหมยุทธ์สิงโตป่าจะตาย แต่ก็ยังมีราชทินานามพรหมยุทธ์4คนอยู่ในห้องโถง ในขณะที่พวกเขา2คนอาจได้รับบาดเจ็บและอ่อนแอจากเย่กูยี่ พวกเขายังมีพลังต่อสู้อยู่พอสมควร นอกจากนี้พวกเขายังมีนักฆ่าที่เป็นราชทินานามพรหมยุทธ์และราชทินานามพรหมยุทธ์ที่เชี่ยวชาญด้านการป้องกัน ตอนนี้มีวิศวกรวิญญาณระดับ 9 กำลังรอพวกเขาอยู่นอกห้องโถง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่พวกเขาจะหลบหนี ยังไงดี พวกเราจะทำยังไง หลังจากปล่อยการโจมตีอันทรงพลัง พลังวิญญาณของเย่กูยี่ได้ถูกใช้ออกหมดอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าคนอื่นๆจะยังคงมีพลังวิญญาณอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะทำซ้ำการแสดงก่อนหน้านี้ของพวกเขา ตอนนี้เย่กูยี่สูญเสียพลังการต่อสู้ของเธอแล้ว และพวกเขาก็ต้องปกป้องเทียหลิงซุนที่ค่อนข้างอ่อนแอกว่าสิ่งต่างๆ ก็เริ่มดูแย่สำหรับพวกเขา เสียงเย็นชาของเทียเหลิงสามารถได้ยินจากภายนอก พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายที่นี่ ถ้าไม่ใช่เพราะกระเป๋าเคลื่อนย้ายในพริบตาของอาจารย์ข้า พวกเจ้าทุกคนคงหนีรอดไปได้สำเร็จ แต่ทว่าเราได้วางแผนสำหรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดดังนั้น พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายที่นี่ ฆ่าพวกเขาทั้งหมด พวกเขาหมดพลังงานแล้ว ตอนนี้ยังมีวิญญาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่มากกว่า 20 คน นักฆ่ายังเปิดเผยตัวเองด้วย ทั้งสี่ราชทินานามพรหมยุทธ์ได้รวบรวมวิญญาจารย์ไปยังกลุ่มบุคคลจากสำนักถัง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ